ณ ดินแดนอันไกลโพ้นแห่งหนึ่ง มีเมืองเล็กๆที่มีชื่อว่าเมืองสถิติแลนด์ เมืองแห่งนี้ถูกปกครองโดยราชาแฮร์รี่ ซึ่งเป็นคนที่มีนิสัยไม่ดีชอบดูถูกคนอื่น ทำให้เหล่าผู้คนในเมืองเกิดความไม่พอใจ จนวันหนึ่งแม่มดทนราชาแฮร์รี่ไม่ได้ จึงสาปให้ราชาแฮร์รี่เป็นคนโง่ ราชาแฮร์รี่เสียใจมากที่โดนสาปจนหน้าตาอัปลักษณ์และโง่เขลา แม่มดบอกราชาแฮร์รี่ว่าถ้าอยากจะกลับมาเป็นคนฉลาดและมีหน้าตาอันหล่อเหลาเช่นเดิม ให้ไปหาลูกแก้วทั้งสามลูกเพื่อมาแก้คำสาป ราชาแฮร์รี่จึงตอบตกลง
บ๊อบ ข้ามีเรื่องให้เจ้าช่วย เราอยากให้เจ้าพาเราไปหาลูกแก้ววิเศษกับข้า
ห๊ะ งั้นก็ต้องไปถ้ำมังกรกันน่ะสิ ข้าไม่ไปหรอก
ขอร้องเถอะบ๊อบ ถ้าไม่ใช่เจ้า ข้าก็ไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว
เฮ้อ โอเค ก็ได้ ข้าจะไปกับท่านเอง
เช้าวันต่อมา ทั้งคู่ก็ได้เริ่มออกเดินทางไปยังถ้ำมังกร
พวกเจ้ามาทำอะไรที่ถ้ำของข้า <laughs>
เราต้องการลูกแก้ววิเศษ และจำเป็นต้องผ่านถ้ำนี้ออกไปฮะ
งั้นเจ้าก็ต้องตอบคำถามสุดโหดของข้าให้ได้ก่อนนะ แม้แต่ท่านสุวัฒน์ก็ยังทำไม่ได้เลย <laughs> คำถามนั้นมีอยู่ว่า คะแนนสอบวิชาฟิสิกส์ของนักเรียนกลุ่มหนึ่งเป็นดังตารางที่เจ้ากำลังเห็นอยู่นี้ โดยอ้ำกับชมพู่เป็นนักเรียนในกลุ่มนี้ และอ้ำได้คะแนนเป็นตำแหน่งควอไทล์ที่3ชมพู่ได้คะแนนเป็นตำแหน่งเดไซล์ที่9ชมพู่ได้คะแนนมากกว่าอ้ำกี่คะแนน
บ๊อบ ฉันจะทำยังไงดี ตอนนี้ฉันคิดอะไรไม่ออกเลย
ใจเย็นๆก่อนนะฮะ ข้อนี้ผมพอจะทำได้ฮะ
สอนฉันหน่อยนะบ๊อบ ฉันไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองโง่แบบนี้มาก่อนเลย
ก่อนอื่นเราต้องหาความถี่สะสมของแต่ละอันตภาคชั้นก่อนฮะ จากนั้นก็หาตำแหน่งควอไทล์ที่ 3 ซึ่งตำแหน่งควอไทล์ที่ 3 คือ 45 แสดงว่าควอไทล์ที่ 3 อยู่ในอันตภาคชั้นที่ 61-70 แล้วเราก็แทนค่าลงไปในสูตรหาควอไทล์ เมื่อแทนค่าหาคำตอบจะได้ว่าควอไทล์ที่ 3 มีค่า 66.5 ต่อไปก็หาตำแหน่งเดไซน์ที่ 9 นั่นก็คือ 54 และแทนค่าในสูตรหาเดไซน์เพื่อหาคำตอบ จะได้ว่าเดไซน์ที่ 9 เท่ากับ 75.5 สุดท้ายก็เอาค่าเดไซน์ที่ 9 และควอไทล์ที่ 3 ที่หาได้มาลบกันก็จะได้คำตอบฮะ
โอ้ นายนี่เก่งกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลย
ตกลงว่าคำตอบของโจทย์นี้คืออะไร
คำตอบก็คือ ชมพู่ได้คะแนนมากกว่าอ้ำ 9 คะแนนฮะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เช่นนั้นแล้วข้าก็จะรักษาสัญญาโดยการปล่อยพวกเจ้าให้ผ่านถ้ำของข้าไป และนี่ก็คือรางวัลสำหรับความกล้าของพวกเจ้า
เย้
เย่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 
เย้เย้เย้
พวกเราได้ลูกแก้วมาหนึ่งลูกแล้วนะบ๊อบ
ใช่แล้วฮะ ผมว่าเรารีบเดินทางกันต่อเถอะ
โอเค <sighs> ฉันเหนื่อยจังเลยบ๊อบ เมื่อไหร่จะถึง ฉันจะเดินไม่ไหวแล้วนะ
นั่นไง ตรงนั้นมีบ้านพัก เราไปพักกันก่อนก็ได้ฮะ
เป็นความคิดที่ดีมาก
ณ บ้านของฟลอเรนซ์
เราเปิดประตูเบาไปหรือเปล่าอ่ะ
อุตะแถวบ้านเจ้านี่เรียกเบาแล้วเหรอ แล้วว่าแต่พวกนายมาทำอะไรน่ะ
พวกผมต้องขอโทษด้วยนะฮะ พอดีพวกผมมาตามหาลูกแก้ววิเศษ แต่แฮร์รี่เดินทางต่อไม่ไหว พวกเราเห็นบ้านของคุณก็เลยจะมาขอพักสักหน่อย
ลูกแก้ววิเศษน่ะเหรอ ใช่แบบนี้หรือเปล่าล่ะ
ใช่แล้วฮะ ผมขอมันได้ไหม
มันน่ะเหรอ แถวนี้ไม่มีหรอกนะ มีแต่เผือกน่ะ
ถุย
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ฉันล้อเล่นนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าลูกแก้วน่ะเหรอ ถ้าเจ้าอยากได้เจ้าก็ต้องตอบคำถามฉันให้ได้ก่อน
ทำไมต้องตอบคำถามอีกแล้วอ่ะ
เอาน่าแฮร์รี่ ใจเย็นๆก่อนสิฮะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอก พวกผมพร้อมที่จะตอบคำถามของคุณแล้วฮะ ถามมาได้เลย
ดีมาก เจ้าเห็นตารางแจกแจงความถี่ของคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน100 คนแล้วใช่ไหมล่ะ คำถามก็มีอยู่ว่า คะแนนสอบที่มีจำนวนนักเรียน 5% สอบได้สูงกว่าคะแนนนี้คือคะแนนในข้อใด 1 83.29 2 83.79 3 84.29 4 84.79
ทำยังไงดีบ๊อบ ฉันทำไม่ได้จริง
ผมขอตีความโจทย์ก่อนนะฮะ ถ้าจะหาคะแนนสอบที่มีจำนวนนักเรียน 5% สอบได้สูงกว่า ก็แสดงว่ามีนักเรียน 95% สอบได้ต่ำกว่า ดังนั้นคะแนนนี้ก็จะตรงกับเปอร์เซ็นไทล์ที่ 95
ๆ แล้วจะหายังไงอ่ะบ๊อบ
มันก็จะคล้ายๆกับคำถามแรกที่เราเคยทำไปที่ถ้ำมังกรเลยฮะ เราก็หาตำแหน่งของเปอร์เซ็นไทล์ที่ 95 พอหาได้แล้ว เราก็จะรู้อันตภาคชั้น จากนั้นก็แทนค่าลงในสูตรเพื่อหาคำตอบของเปอร์เซ็นไทล์ที่ 95 ซึ่งจะได้ว่าเปอร์เซ็นไทล์ที่ 95 มีค่าเท่ากับ 83.79 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ 2 ฮะ
สุดยอด ฉันละทึ่งในความสามารถของนายจริงๆเลยบ๊อบ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็รับลูกแก้วไปสิ ลูกแก้วที่พวกนายสองคนต้องการน่ะ
เย่ ได้ลูกแก้วมาอีกลูกแล้ว ขอบคุณนายมากๆเลยนะบ๊อบ
ไม่เป็นไรฮะ
ก่อนจะไปเจ้าอย่าลืมจ่ายค่าซ่อมประตูให้ข้าด้วยล่ะ
โอเคครับ เราจะไปที่ไหนกันต่อเหรอบ๊อบ
เราจะไปปราสาทแม่มดฮะ
เจอกันคราวนี้ฉันจะไม่โดนสาปให้เป็นหมาเลยเหรอ
ไม่หรอก ถ้าแฮร์รี่เลิกดูถูกคนอื่นได้แล้ว รับรองว่าแม่มดจะต้องถอนคำสาปให้อย่างแน่นอน
ขอบคุณนายมากๆเลยนะบ๊อบ ฉันนี่มันแย่จริง
ไม่เป็นไรฮะ แล้วก็อย่าว่าตัวเองเลย คนเราสามารถทำผิดพลาดกันได้ แต่ต้องแก้ไขให้ดีขึ้นนะ
ๆ โอเคเลย
และทั้งสองก็ได้เดินเข้าไปในปราสาทแม่มด
มาถึงกันแล้วสินะแฮร์รี่ หวังว่าพวกนายจะได้ลูกแก้ววิเศษครบทั้งสองลูกแล้วนะ
ใช่แล้ว ตอนนี้ฉันก็จะมาเอาลูกที่สามจากเธอเพื่อถอนคำสาป
ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าเธอแน่ใจว่าเธอจะตอบคำถามซึ่งเป็นคำถามสุดท้ายของฉันได้ก็ลองดู
เอาสิ ฉันพร้อมแล้ว
คำถามมีอยู่ว่า อายุของเด็กกลุ่มหนึ่งมีการแจกแจงความถี่ดังข้อมูลที่พวกนายกำลังเห็นอยู่นี่ คำถามก็คือ เมื่อ a เป็นจำนวนจริง ถ้าเปอร์เซ็นไทล์ที่ 25 ของเด็กกลุ่มนี้เท่ากับ 6.5 ปี แล้วเด็กในกลุ่มที่มีอายุต่ำกว่า 10 ปี มีจำนวนเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ 1. 14 คน 2. 15 คน 3. 16 คน 4. 17 คน เป็นไงล่ะ อึ้งเลยล่ะสิ
คราวนี้ฉันจะไม่ยอมให้นายเหนื่อยคนเดียวอีกแล้วนะบ๊อบ เรามาช่วยกันคิดเถอะ
ได้เลยฮะ จากโจทย์เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 25 เท่ากับ 6.5 ปี มันอาจจะตกอยู่ในช่วง 4-6 หรือ 7-9 เราจะใช้ชั้นไหนก็ได้ แต่ว่าผมขอใช้เป็น 4-6 เพราะผมคำนวณง่ายกว่า จากนั้นก็แทนค่าในสูตรเปอร์เซ็นต์ไทล์เพื่อหาค่า a ออกมา ซึ่งจะได้ว่าค่า a มีค่าเท่ากับ 4
ถ้าอย่างนั้นแล้วจากตารางเด็กในกลุ่มนี้ที่มีอายุต่ำกว่า 10 ปี ก็จะเท่ากับ2บวก a บวก8แล้วก็แทนค่า a เท่ากับ4ลงไป จะได้เท่ากับ14คนใช่ไหมบ๊อบ
ใช่แล้วฮะ เพราะฉะนั้นจึงตอบข้อ 1 14 คน
เก่งมาก ฉันชื่นชมในความสามัคคีของพวกนายทั้งสองคนจริงๆ แต่ก่อนที่ฉันจะให้ลูกแก้วลูกที่สามกับนาย นายต้องสัญญากับฉันก่อนว่า นายจะนำความรู้ไปสอนเพื่อนๆและชาวเมืองทุกๆคน ตกลงไหม
ตกลงครับ
หลังจากนั้นแม่มดก็ได้มอบลูกแก้วให้แฮร์รี่ แล้วลูกแก้วทั้งสามก็ได้ลอยขึ้นไปในอากาศพร้อมเปล่งแสง แล้วแฮร์รี่ก็กลับมาฉลาดเหมือนเดิม
ขอบคุณมากนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะสอนคนอื่นยังไงดี
งั้นนายมาฝึกร้องเพลงตามฉันก่อนนะ ท่องสูตรไปก็เท่านั้น เพราะถ้าไม่เข้าใจอย่างฉันจะทำข้อสอบได้ไง มาเริ่มที่การวัดตำแหน่งเหล่านี้ รู้ไหมฉันสอบไปกี่ทีคะแนนดีจนน่าดีใจ การหาควอไทล์เดไซเปอร์เซ็นต์ไทล์สองกรณีง่ายไม่รู้ก็คงเสียใจ แบ่งเป็นไม่แจกแจงความถี่ข้อมูลและคงไม่ต้องลุ้นอีกอันกันแจกความถี่ไง ไม่แจกแจงความถี่ หาตำแหน่งก่อน เปอร์เซ็นต์ท้าย n บวก1ส่วนร้อยเดไซ n บวก1ส่วน10ถ้าควอไทล์ส่วนสี่แล้วจะพบว่า คำตอบของโจทย์อยู่ไหน มาลองคิดเล่นดูสักหน่อยว่า Q3 คือตำแหน่งเท่าไร ตำแหน่งที่หนึ่งใช่ไหม เข้าใจแล้วสิ กรณีที่สองคือการแจกแจงก็ไม่ค่อยต่างจากสูตรแรกหาตำแหน่งก่อนเร็วไวตำแหน่งเปอร์เซ็นต์ท้าย Rn ส่วนร้อยเดไซส่วน10และควอไทล์ก็จะใช้ส่วนสี่ไง เมื่อได้ตำแหน่ง ต้องนำมาคิดต่อ เราจะรู้ว่าค่าที่เรากำลังหานั้นอยู่ที่ชั้นใด แล้วก็แทนค่าไง P R D R Q R เท่ากับ L 0บวก I คูณด้วยตำแหน่งลบ 3 F ของชั้นที่ต่ำกว่าหาร F ของชั้น P R D R Q R
นี่เธอรู้ไหมว่าไม่ว่าเจอข้อมูลแบบไหน
ก็แค่อยากบอกให้เธอรู้ไว้จะได้ไม่ต้องทำหน้าสงสัย
ถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่แจกแจง อย่าลืมว่าเรียงจากน้อยไปมาก แล้วเธอจะได้ตำแหน่งที่หา การบอกตำแหน่ง ในที่ต่างๆ ถ้าข้อมูลที่เรามีไม่ครบจะไม่สามารถยืนยันว่าข้อมูลนั้นถูกต้องไหม ถ้าข้อมูลมีครบ ตำแหน่งจะมีความหมาย แล้วเธอก็จะบอกได้ตำแหน่งนั้นมันดีหรือเปล่า เพราะงั้นเราจึงต้องมีการวัดตำแหน่ง